โตโยต้า ไฮลักซ์ Revo 2025 เป็นรถกระบะรุ่นล่าสุดที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายใน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความแข็งแกร่งและความหรูหรา รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลัง ให้ทั้งแรงบิดและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ภายนอกของ Hilux Revo 2025 โดดเด่นด้วยกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่เสริมความดุดันพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ทันสมัยล้ออัลลอยขนาดใหญ่และตัวถังที่ดูแข็งแรงสะท้อนถึงความเป็นรถกระบะระดับพรีเมียม ภายในห้องโดยสารเน้นความสะดวกสบาย ตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพ สูงเบาะหนังแท้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและระบบหน้าจอสัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Toyota Hilux Revo 2025 ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยล้ำสมัย เช่นระบบช่วยเบรก กล้องมองรอบคันและระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนถือเป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งสมรรถนะ ความปลอดภัยและความหรูหราในคันเดียว ด้านหลังของ Toyota Hilux Revo 2025 ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายแบบเลดใหม่มีดีไซน์เรียบหรูดูโฉบเฉี่ยวในทุกมุมมองฝากระบะด้านหลังได้รับการเสริมความแข็งแรง รองรับการบรรทุกของหนักได้ดีเยี่ยม พร้อมโลโก้ Hilux Revo แบบนูนที่เพิ่มความโดดเด่นและความภูมิฐาน กันชนหลังมีความแข็งแรงและปลอดภัย ช่วยลดแรงกระแทกเมื่อต้องถอยจอด ระบบกล้องถอยหลังให้ภาพชัดเจนเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่หรือจอดในพื้นที่แคบ อีกทั้งยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งบนฝากระบะ เพิ่มความปลอดภัยยามขับในเวลากลางคืน การออกแบบด้านหลังของ Hilux Revo 2025 ไม่เพียงแต่ดูดุดันและทันสมัย แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว ภายในของ Toyota Hilux Revo 2025 ถูกออกแบบอย่างหรูหราและทันสมัย เน้นความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ภายในใช้โทนสีดำตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังนุ่มสบายรองรับสรีระได้ดีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ และหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกในการใช้งานระบบปรับอากาศอัตโนมัติทำงานเงียบและเย็นเร็ว Hilux Revo 2025 จึงเหมาะสำหรับทั้งการเดินทางใกล้และไกลอย่างแท้จริง Mitsubishi Pajero 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ MIVEC รุ่นใหม่ล่าสุดให้กำลังแรงสูงแต่ประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ทั้งทางเรียบและทางออฟโรดพร้อมระบบช่วงล่างปรับระดับอัตโนมัติ เพิ่มสมรรถนะและความนุ่มนวลในการขับขี่ เครื่องยนต์ตอบสนองเร็วแรงบิดสูง และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย